หวัดสุโขทัยค่ะคุณผู้ชมคะก็มีการลงพื้นที่ของทางรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะไปที่จังหวัดสุโขทัยไปติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยให้เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดสุโขทัยนายสุนทรชัยยินดีภูมิรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองพร้อมด้วยนางพรพิมลกาญจนลักษณ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและนางรุ่งรัตนาบุญหลงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่สิบเจ็ดค่ะก็เดินทางมาติดตามผลความคืบหน้าการดำเนินโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีก็คือนายดอนปรมัตถ์วินัยนะคะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยค่ะมีจำนวน สิบห้า โครงการเงินงบประมาณรวมกว่า แปด ล้านบาทดำเนินโครงการแล้วเสร็จจำนวน แปด โครงการ จากนั้นนะคะก็ลงพื้นที่ไปตรวจติดตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรขุดสัตขุดสระสาธารณะนะคะหมู่ที่สี่ตำบลหนองอ้ออำเภอศรีสัชนาลัยเงินงบประมาณค่ะประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น กว่าบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตรช่วงฤดูแล้งค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยฮะก็มีปัญหาเรื่องของภัยแล้งรวมถึงอุทกภัยด้วยเพราะว่าแม่น้ำสายหลักที่ไหลผ่านเนี่ยก็คือแม่น้ำยมนั่นเองนะฮะก็จะไม่มีในส่วนของเขื่อนกักเก็บน้ำแต่ว่าที่จังหวัดสุโขทัยก็จะมีประตูระบายน้ำที่บ้านหาดสะพานจันทร์ที่อำเภอสวรรคโลกนะฮะก็จะเป็นพื้นที่หนึ่งที่สามารถที่จะช่วยชะลอน้ำที่จะไหลลงมาสู่ตัวเมืองสุโขทัยได้นอกจากนี้ครับคณะเขาก็ยังเดินทางไปตรวจสอบความจำเป็นความเหมาะสมแล้วก็ความพร้อมเบื้องต้นนะฮะของโครงการฝายคลองน้ำโจรที่ตำบลวังพินพาดอำเภอสวรรคโลกครับที่มีการขอรับสนับสนุนงบประมาณในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีของท่านดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ยนะฮะประจำปีงบประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวนี้เนี่ยมีการร้องขอเพื่อจัดทำฝายนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มช่องระบาย ทรายนะฮะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำควบคุมปริมาณน้ำในการป้องกันการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งนะฮะก็ลงพื้นที่ไปเพื่อติดตามข้อมูลแล้วก็ไปดูหน้างานจริงนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาในการอนุมัติโครงการนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะคะก็ต้องมีงบประมาณลงไปในแต่ละจังหวัดนี่แหละค่ะเพื่อที่จะนำไปใช้ไม่ว่าจะเป็นการขุดลอกคลองหรือว่าเป็นการซ่อมบำรุงทางน้ำต่างๆเพราะว่าถ้าเกิดน้ำตื้นเขินช่องทางน้ำตื้นเขินบางทีมันเก็บน้ำไม่อยู่
ครับ และสุโขทัยเนี่ยทุกปีฮะถ้าเป็นช่วงฤดูน้ำหลากมาเนี่ย
อืม ค่ะ ทุกปี นี่เป็นชาวจังหวัดสุโขทัยนะคะคุณผู้ชม
ก็จะมีปัญหานะฮะเรื่องของอุทกภัยนะฮะการทำโครงการต่างๆแบบนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยให้เป็นการแก้ไขปัญหาได้ในระยะยาวนั่นเองครับ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ